สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วกับ Thai Sabaidee พบกับน้องขวัญคนนี้สาวเหนือคนเดิมนะคะวันนี้เพิ่มเติมก็เข้าครัวอีกแล้วค่ะพี่ๆค่ะวันนี้น้องขวัญมีเมนูนะคะนั่นก็คือแกงหน่อไม้สดใส่น้ำปูนั่นเองค่ะก่อนที่จะไปลงมือแกงหน่อไม้นะคะน้องขวัญก็ต้อง ขอขอบคุณนะคะทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะทั้งที่อยู่ประเทศไทยอยู่ประเทศลาวและอยู่ต่างประเทศนะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ส่งผ่านทางคอมเมนต์นะคะน้องขวัญได้อ่านทุกคอมเมนต์นะคะที่พี่ๆส่งมาให้เนาะรู้สึกว่ามีกำลังกายและกำลังใจที่จะทำคลิปวิดีโอและช่อง YouTube ต่อไปในอนาคตนะคะน้องขวัญต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะไม่มีคำไหนแล้วที่จะพูดคำว่าขอบคุณและขอบคุณนะคะโอเคค่ะยังไงเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวัตถุดิบในการแกงหน่อไม้สดของภาคเหนือนะคะว่าวัตถุดิบและส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะ ส่วนผสมและวัตถุดิบก็มีดังนี้นะคะ ค่ะตอนนี้นะคะก็จะเอาหน่อไม้ที่หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เนาะ มาต้มน้ำทิ้งหนึ่งน้ำนะคะก่อนที่เราจะเอามาปรุงเครื่องปรุงนะคะเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะนี่ค่ะต้มน้ำแบบนี้นะคะเราก็เอา หน่อใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะต้มไปให้น้ำเขาเดือดนะคะแล้วก็เทน้ำทิ้งหนึ่งน้ำเนาะตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะเราก็จะใส่ พริกที่เราโขลกลงไปนะคะ ข้างในนี้ก็จะมีหอม กระเทียม แล้วก็พริกจินดานะคะ ตอนนี้เราก็ตามด้วยเห็ดเผาะนะคะ เห็ดเผาะ เห็ดหัวหนู แล้วก็เห็ดขอนนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ผงนัวลงไปค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ใส่หนวดปลาหมึกลงไปค่ะ ต้มไปสัก2 นาทีนะคะ ให้หนวดปลาหมึกกับ เห็ดเผาะนะคะ เขาสุกได้ที่เนาะ แล้วค่อยเติม หน่อไม้ลงไปนะคะ ตอนนี้นะคะเห็ดที่เราใส่ลงไปนะคะเห็ดเผาะแล้วก็ เห็ดหัวหนูนะคะแล้วก็เห็ดขอนนะคะ ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยระดับหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะใส่หน่อไม้ต้มนะคะหน่อไม้ที่เราต้มลงไปนะคะ คนให้เขาเข้ากันเล็กน้อยนะคะ ใส่พริกลงไปค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำเดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเราก็จะมาใส่ชะอมแล้วก็ใบชะพูลงไปนะคะ คนเขาให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ใส่น้ำปูลงไปนะคะ